วันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ มีต้นยางล้มขวางทางตั้งแต่เมื่อคืนครับ ก็ไม่รู้ว่าจะให้หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบนะครับ มาเอาต้นยางออก เพราะว่าเป็นทางลัดที่จะไปสู่อำเภอศรีขอรภูมิได้นะครับ เส้นนี้ก็จะไปออกที่เจนแวน และออกบ้านโนง
ปัตตาโนน
บ้านตะโนน ออกไปบ้านตะโนนแล้วก็เข้าศรีขอนะครับ เพราะต้นยางก็ล้มขวางถนนอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังยังอยู่ยังยังไม่มีหน่วยงานมาเคลื่อนเคลื่อนต้นไม้ออกนะครับ ตอนนี้การจราจรก็ติดขัดเพราะเป็นเส้นทางลัดนะครับ นี่นะครับก็คือจะไปทางบ้านสำโรงนะโรงเรียนบ้านสำโรงนะเส้นนี้ครับเดี๋ยว Kon Surin Tamdee เราก็จะเข้าไปเก็บบรรยากาศนะด้านที่ต้นยางที่ล้มนะตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนนะครับ มาเปิดเส้นทางให้รถสัญจร เพราะเส้นนี้เป็นทางลัดครับ เดี๋ยวตาม Kon Surin Tamdee ไปด้านต้นยางใหญ่ที่มันล้มปิดถนนนะเดี๋ยวไปด้วยกันครับ ตาม Kon Surin Tamdee ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ วันพุธที่
เก้า
เก้า ของเดือนเมษาวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางมาอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ตรงนี้มันขึ้นตำบลตรวจเนาะ
ขึ้นจันแวนครับ
เจนแวนขึ้นตำบลเจนแวนอันนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไร
อันนี้มันเป็น หมู่บ้านมันมันอยู่ตรงกลางครับ
ตรงกลางคือเป็นรอยต่อ
ตรงกลางคือ ครับ
เจนแวนต่ออ่านรงค์
นรง
นรงค์ตรงเส้นนี้มันจะไปไปไป
สำโรง
ไป
สำโรงตะโนน
สำโรงตาโนนแต่ว่าเส้นนี้เราก็จะขึ้นไปอำเภอศรีนรงค์เนาะ
ครับ
ตรงต้นไม้ต้นยางมันล้มเลย
ครับ
น่าจะล้มเมื่อคืนหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อคืนหรือเมื่อเช้าประมาณนี้นะครับ
อ๋อเมื่อคืนเมื่อเช้าแปลว่ามีลมเนาะ
ครับ
ลม ทีนี้การสัญจรเราก็ลำบากถ้าจะลงข้างล่างนี่จะไปได้ไหม
ไปได้ครับก็ลงข้างล่างเลาะเลาะ
ไปได้ ค่อยๆเลาะๆไป
ครับผม
ครับอันนี้หมูรู้จักหมูไหมหมูเลย
ไม่รู้จักครับเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางในในในพื้นป่านะครับ
พื้นป่าเนาะเส้นทาง
ครับพื้นป่าสวนยาง
สวนยางลาดยางจากไอ้ทางแยก แยกตรงทางเลี้ยวเข้ามาตรงป้ายโรงเรียนบ้านบ้านสำโรงเนาะ
ครับ
ตรงป้ายโรงเรียนบ้านสำโรงทางเลี้ยวเข้ามาที่จะทะลุไป
สำโรง
สำโรง
ครับ
สำโรงแล้วก็ต่อเจนแวนเนาะ
ครับสำโรงตะโนน
ตรงนี้ ตาโนนต่อตาโนนเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นต้นยางใหญ่อะ
ครับผม
ล้มหักขวางกีดขวางทางจราจรนี่น่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อคืนละมั้ง
ครับเมื่อคืน
รถมาเนี่ยจะติด ติดขัด
ครับ
เพราะมันเลี้ยวมันเลี้ยวไม่ได้แล้วถ้าเป็นรถใหญ่นี่จบเลย
ครับรถใหญ่จอด
เออจะถอยไปยังไงนี่ มันถอยไม่ได้นะ เพราะว่าต้นยางมันล้มทับ ถ้าไม่รู้ว่ามันจะ หน่วยงานไหนจะต้องมารับผิดชอบเรื่องต้นไม้นะมันขวางทาง ขวางทางแล้วรถมันไปก็ไปไม่ได้เพราะมันเป็นทางทางลัดเนาะ
ครับ
ตรงนี้สัญจรไปอีกจากตำบลสู่ตำบลเนาะ
ครับผม
เออหลายช่องทาง ที่จะผ่านไปผ่านมานะครับน้ำยางไหลดูน้ำยาง หยดติ้งติ้งติ้งเลยนู่น หัก ไหนลองไปถ่ายดูดิน้ำยางอ่ะอ่าไปดูน้ำยางหักแล้วก็ถ่ายอ้อมไปด้านนู้นมานี่อ่า แล้วก็บรรยายในอ่า ที่ต้นยางมันล้มทับปิดถนนปิดกั้นถนนน่ะ
กับต้นนี้ต้นยาง ขนาด ใหญ่ครับหัก
ถ้ามันเป็นรถใหญ่นี่จบเลยเนาะ
โค่นลงไปครับตัวนี้ก็
มันถอยมาได้เลยมากเนาะให้แม่อยู่
กีดขวางทาง จราจรครับเส้นทาง ติดต่อ ตำบล นรงค์กับตำบลจันแวนครับอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ ก็ดูครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มีการได้มา สำรวจพื้นที่ครับที่ประสบเหตุ ต้นไม้ล้มโค่นทับ กีดขวางการจราจรครับ <laughs> เส้นนี้ครับเนี่ยตอนนี้ก็มีรถรถใหญ่มาครับตอนนี้ ครับเส้นทาง ต้นไม้ก็จะอยู่ระหว่าง ตรงกลางสวนยางครับ สวนยางพารา ในเขตรอยต่อครับตำบล นรงค์กับตำบลจันแวนครับตอนนี้
ให้เอาหน้าดิ
ครับตอนนี้รถทางอบตจันแวน ก็มา
เคยใช้นี่แค่หน้าดิ
มาดูพื้นที่ <laughs> ครับตอนนี้ก็พี่น้องที่ใช้ถนนเส้นนี้ครับ
นี่มันเขตรับผิดชอบของตำบลไหน เขตรับผิดชอบตำบลไหน
เจนแว่น
เขตแมน ไม่ใช่ตรวจนะ มันเป็นทางคาบเกี่ยวกันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
แต่เมื่อคืน
เมื่อคืนเนี่ยดูปิดกั้นรถไปไม่ได้เลยติดขัดการจราจรติดขัดน้ำยางไหลโซะโซะโซะอยู่นั่นน่ะ
ไปนำนอนเจอมา
แต่หายังห้องก็แน่น้ำยางน่ะ
ครับดีครับดีครับ
เออ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลจันแวนครับได้ มาดูพื้นที่แล้วครับตอนนี้ขับขับรถผ่านมาก็เห็นพื้นที่เกิดเหตุ ต้นไม้ เป็นต้นยางครับอย่างใหญ่ครับหักโค่น ล้มครับเส้นทางจราจร สาย
อุ้ยดำยาง
บ้าน ทางเข้าบ้านสำโรงครับ อ๋อครับตอนนี้
จะต่อบ้านโนน
ติดต่อบ้าน
ตำบลเจนแวน
ตะโนน
บ้านโนน
สำโรงครับของตำบลจันแวน
ถนนก็กำลังจะสวย
ครับก็ เป็นเส้น
ปีที่แล้วว่าขอตัดแต่เจ้าของก็ไม่ให้ตัดตัดทุกปี
อืม อืมอืมอืม
แต่เจ้าของก็ไม่ให้ตัดแต่วันเวลาล้มเจ้าของไม่รับผิดชอบเลย
ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของ ตำบลจันแวนครับก็ได้มาดู
เออนี่นี่นี่ นี่ต้องให้เจ้าของต้นยาง
ปัญหาตรงนี้แหละ
ที่ที่เกิดเหตุ
มารับผิดชอบแล้ว ยางเขาไม่ใช่ยางเรา
ถ้าเราตัดก็ผิดอีกครับ
เออ นี่ใครจะมารับผิดชอบ
ครับตอนนี้ก็มีรถยนต์สัญจรมาครับคันนี้ก็มาตรงที่พอดีครับ ก็ ตอนนี้ก็ยัง
แล้วเราจะเอายังไงนี่เราจะ
ไปนะครับ
ไปร้องทุกข์ยังไงอะไรแบบไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเส้นถนนลาดยางครับผ่านสวนยางพารา ในเขตพื้นที่ติดต่อ พี่น้องที่ขับรถมาก็ กำลังจะ หาทางเลี่ยงครับเพื่อที่จะเดินทางต่อไปครับ ครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ของพื้นที่ทั้งสองตำบลครับของ เจนแวน ก็มาดูครับตอนนี้ กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรประมาณนี้ก็ <laughs> ต้องเลี่ยงลง ข้างสวนยางนะครับเพื่อที่จะสัญจรต่อไปครับ เออนี่ก็ไปแล้วครับตอนนี้
เอาพ่อไปโรงพยาบาล โอ้
ครับตอนนี้รถยนต์ที่มาจากทางเส้น มาจาก ทางตำบลนรงค์ครับก็ไม่สามารถผ่านไปได้ครับก็ต้องถอยตั้งลำกลับไปครับ
เออมีดมีดในรถมี
ครับ
พอเส้นทางนี้จะเป็นทางทางลัดอ่ะ
ทางลัดครับ
ครับมันเราเราไม่ต้องเข้าไปทาง อ่า
ตะโนน
ตะโนนเราลัดมานี่เลย เป็นเส้นทางลัดว่าถนนดีสวยลาดยางใหม่ด้วย ป่ายางเนี่ย
ออกสำโรงออกสำโรงออกที่ขอไปทางโน้น
ไล่ถนน อ๋อออกสำโรงออกสีขอไปได้เลยเส้นนี้ ง่ายกับการเดินทางสัญจรสบายเนี่ยถ้ารถเข้ามาแล้วต้องหาทางเลี้ยวกันยุ่งเลย
มันหักไปดันก่อนแล้ว
ว่าตัวตัวนั้นหักก่อนตัวตัวเล็ก ไอ้ไอ้นี่หักเมื่อคืน
ครับนี่คือสภาพต้นไม้ด้วยครับต้นยาง ต้นยางพาราครับที่ อยู่ในสวนก็ได้โค่นหักลงมาครับ ตั้งแต่ประมาณเมื่อเช้าครับ ช่วงที่เกิดฝนตก
เมื่อเช้าอะไรเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อครับ
ตั้งแต่เมื่อคืน
ครับเมื่อคืน
คนมานี่ตั้งแต่
ฝนตก อ๋อมีลมกระโชกแรงครับของทางศรีนรงค์
ทางทางนี่เด้ทางสำโรงเนี่ยว่าออกมาทำไมไม่เห็นวะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลจันแวน ก็ กำลัง มาดูพื้นที่แล้วก็ประสาน หาทางช่วยเหลือแล้วก็ แก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ ก็มีหลายๆคันก็มาครับ
รถมันไม่มีเกียร์ถอย รถไม่มีเกียร์ถอย ตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าแน่
น่าจะ ไม่เช้าหรอกครับตอนนี้ น่าจะเมื่อคืนเมื่อวาน
ตอนฝนตกตอนฝนตก
สวัสดีครับฝั่งโน้นครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะลอดลอดไปตรงนี้แหละนี่นี่
ยังออมลงทั้งล่าง
ครับก็ <coughs> เป็นต้นยาง ขนาดใหญ่ครับที่ โค่นลงมาครับมากีดขวางทางจราจรตรงนี้ครับ ครับตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนตำบลจันแวนครับ ก็ได้ มาดูที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็กำลังประสาน หาทางที่จะมาช่วย เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับ ให้ เป็นเส้นทางที่สามารถใช้จราจรไปมาได้ตามปกติครับ ทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอศรีนรงค์ครับ ตอนนี้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลจันแวนครับ ซึ่งอยู่ในเขตรอยต่อครับ ตรงกลาง ระหว่างสวนยางพาราครับ ในเขต ตำบลนรงค์กับตำบลจันแวน อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้วันเช้าวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มีโอกาสได้ผ่านมาที่ก็ได้มา พบ ได้มาเจอสถานที่เกิดเหตุครับ คือ เป็นถนนสาย ทางเข้ามายังบ้านสำโรงทะลุไปถึงบ้านตะโนนตำบลจันแวน ตอนนี้ก็ มีเหตุต้นไม้โค่นล้ม กีดขวางทางจราจรอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ทางอบต.จันแวน ก็กำลังประสานเพื่อที่จะ มาช่วย แก้ไขปัญหาตัวนี้ครับเคลียร์พื้นที่ให้สามารถใช้ สัญจรไปมาได้ตามปกติครับตอนนี้